พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์ หุ้น วันที่ 23 มีนา 63 นะครับว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็ออกมาทำวิเคราะห์นะครับว่า เนื่องจากว่าเป็นห่วงนะครับ กลัวเพื่อนๆจะหลง ทาง นะ ก็เห็นมันขึ้นเยอะจัดอะไรเงี้ยครับ ก็จะไปไล่ซื้อกันนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยมันไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าถ้าไปไล่ซื้อในขาลงเนี่ย มันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ โอเค นะครับ เนื่องจากว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตบวกไป 83 จุดนะครับ หรือ 7.95% นะครับ ทำ high อยู่ที่ 1133 low อยู่ที่ 1070 นะครับ ห่างกันเยอะมากนะ ห่างกันเยอะมากนะครับ ก็ โดยหุ้นที่มีการซื้อขายมากสุดนะครับ ที่เราจะมาทำการวิเคราะห์นะก็จะเป็น CPALL BAM PTT GULF ADVANC AOT GPSC PTTEP SCC แล้วก็ CPF นะครับ <coughs> เริ่มต้นที่เซตก่อนนะครับ เซตเนี่ย ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 1151 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 1110 นะครับ แต่ให้ระวังนะ เพราะว่ามันก็ยังเป็นขาลงอยู่ ตัวต่อไปนะครับ <coughs> CPF เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 24.30 มากกว่าลงมาทดสอบที่ 19.90 นะครับ SCC ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 329 มากกว่าลงมาทดสอบ 295 PTTEP ก็เป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 70.25 มากกว่า ลงมาทดสอบ 50.50 นะครับ GPSC เป็นแนวโน้มขาลงมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 59 บาทนะครับ มากกว่าลงมาทดสอบ 58 บาทนะ ถ้าผ่าน 59 ไปได้ก็จะไปที่ 63.25 นะครับ AOT เป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 59 บาทนะครับ มากกว่าลงมาทดสอบที่แนวรับ 51.50 นะครับ 50 บาทเนาะ ถ้าผ่าน 59 ไปได้ก็จะไปที่ 60 ถ้าผ่าน 60 ไปได้ก็ 65 นะครับ ADVANC เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่ 203 บาท.95 นะครับ มากกว่าลงมาทดสอบที่ 194.75 นะครับ ถ้าผ่าน 203.95 เนี่ย ก็จะขึ้นไปทดสอบที่ 212.50 นะครับ GULF เป็นแนวโน้มขาลง ถ้าสามารถยืนเหนือ 156.50 ได้ ก็มีโอกาสไปทดสอบที่ 177 นะครับ แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสลงมาทดสอบที่ 113 นะครับ PTTEP PTT นะครับ เป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 31.50 มากกว่าลงมาทดสอบแนวรับที่ 24.60 นะครับ BAM เป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน 19 บาท 80 สตางค์ มากกว่าลงมาทดสอบที่แนวรับ 18 บาท 50 นะครับ ถ้าผ่าน 19 บาท 80 ได้ก็จะไปที่ 21 บาท 50 นะครับ สุดท้าย CPALL เป็นแนวโน้มขาลง มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน อะไรเนี่ย แนวต้านประมาณ 60 กว่านะครับ ก็แนวรับอยู่ที่ 56 ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น SET CPALL BAM PTT GULF ADVANC AOT GPSC PTTEP SCC แล้วก็ CPF เนี่ย หลังจากที่เราดูกราฟเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาลงหมดเลยนะ ซึ่งถ้าเป็นผมนะครับ แล้วก็สมาชิก Money Better เนี่ย จะไม่ทำการซื้อหุ้นเด็ดขาดนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นขาลง กฎเหล็กของเราคือห้ามซื้อหุ้นในขาลงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆนักลงทุนที่อยากซื้อก็ซื้อได้แหละครับ ก็ซื้อได้ตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ผมให้ไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์แก่เพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแจ็ค Money Better สวัสดีครับ